เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้โอ้โหไพ่เงินมาเลยนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคนะเนี่ย วันนี้จะได้เงินนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น ใครคิดเรื่องงานจะได้งานนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง หลายคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ ในช่วงนี้นะคะวันหยุดยาวนะคะ หลายๆคนนะคะ ระวังจะมีคนทำให้คุณไม่สบายใจไม่พอใจนะคะ ช่วงนี้คุณอาจมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนิดนึงนะคะ ใครที่คิดเรื่องงาน ใครที่รองานรอข่าวดีเรื่องงาน มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี หลายคนนะคะ อยากจะเดินทางไปไหว้นะคะ ไอ้ไข่กุมารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างดี โชคลาภค่อนข้างเด่นมากเลยนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะสื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 102 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ